ค่ะ เก้าสิบ นะสำหรับวันนี้ค่ะ กับ Isuzu mu-X ค่ะ สามจุดศูนย์ นะคะเกียร์โต วี จี เอส ค่ะ ดี วี ดี Navi Airbag เอ บี เอส มีรถปี สิบสี่ เจ็ดปีสี่ ลูกค้าสำหรับวันนี้เกียร์โตพิจารณาก่อนได้นะคะรถยนต์ สามพันซีซีตรวจสอบระบบ Navi ไม่ได้ไม่รับผิดชอบในสอง Navi ทุกกรณี มีค่าต่อภาษีและพรบจำนวน สี่พันหกร้อยห้าสิบห้าจุดห้าเจ็ด จะสั่งตามบริการแจ้งเลยนะคะสำหรับวันนี้ดูชมกันได้ ราคาเปิดประมูลค่ะ อยู่ที่ราคา สองแสนหกหมื่น บาท มาแล้วออนไลน์เสนอมาแล้วค่ะ
เชิญค่ะ
สองแปดหกสู้ต่อไหมคะ ยกใหม่ได้นะคะสองแปดหกแปดแปดเก้าศูนย์สู้ต่อราคาได้ได้บอกที่เสนอราคามาได้ค่ะสองพันสี่พันสได้ค่ะสองแสนเก้าหมื่นสี่พันสามแสนสองขอบคุณมากค่ะ
สามแสนสอง
ขอบคุณมากค่ะสามแสนสองบาทหน้าลานประมูลให้ราคามาขอบพระคุณมากนะคะสามแสนสองหมื่นบาทที่ลานประมูลได้มากกว่ายกได้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ สี่พัน มาแล้วออนไลน์ค่ะหกพันสับด้วยแปดพันสับได้ค่ะสามสองแปดร้อยแปดศูนย์สามสับได้ค่ะสองพันสี่พันหน้าลานพุทธไหมคะหกพันระเบียบแปดพันไหมคะสู้ต่อยกใหม่ตามราคาได้ค่ะสามสามหกร้อยสับไหมคะตามราคาได้สามแสนสามหมื่นหกพันออนไลน์นะคะสี่ศูนย์ระเบียบตามราคาได้ค่ะสามแสนสี่หมื่นบาทสองพันสี่พันราคายังสู้สู้ต่อตามราคาได้สามแสนสี่หมื่นสี่พันหกพันแปดพันราคาเปลี่ยนสู้ต่อไหมคะยกใหม่ได้แปดพันห้าศูนย์ห้าสองราคาสู้ตามราคาได้สามแสนห้าหมื่นสองพันสามแสนห้าหมื่นสองพันสี่พันราคาเปลี่ยนสู้ต่อไหมคะตามราคาได้สามแสนห้าหมื่นสี่พันสามแสนห้าหมื่นสี่พันสามแสนห้าหมื่นสี่พันนับหนึ่งสามแสนห้าหมื่นสี่พันนับสองสามแสนห้าหมื่นสิบบาทนะคะหกพันราคาสู้สู้ต่อกดได้เลยนะคะออนไลน์ขายยกได้นะคะที่ร้านสามแสนห้าหมื่นหกพันสามแสนห้าหมื่นหกพันนับหนึ่งสามแสนห้าหมื่นหกพันนับสองสามแสนห้าหมื่นหกพันบาทราคาตอนนี้หมายเลขสามศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ดหากสู้ต่ออีกหมายซื้อได้ค่ะแปดพันราคาสู้สามแสนห้าหมื่นแปดพันสามแสนหกหมื่นบาทราคาเปลี่ยนสู้ต่ออีกได้สามแสนหกหมื่นบาทสามแสนหกหมื่นบาทนับหนึ่งสามแสนหกหมื่นบาทนับสองสามแสนหกหมื่นหมายเลขสามศูนย์หนึ่งสองเจ็ดสู้ต่อตามราคาได้ค่ะสองพันราคาเปลี่ยนสามแสนหกหมื่นสองพันสามแสนหกหมื่นสองพันนับหนึ่งสี่พันราคาสู้สามแสนหกหมื่นสี่พันสามแสนหกหมื่นสี่พันนับหนึ่งสามแสนหกหมื่นสี่พันนับสองสามแสนหกหมื่นสี่พันหมายเลขสามศูนย์หนึ่งสองเจ็ดสู้ต่อไหมคะหกพันรายงานสู้สามแสนหกหมื่นหกพันแปดพันราคาเปลี่ยนสามแสนหกหมื่นแปดพันสามแสนหกหมื่นแปดพันนับหนึ่งสามแสนหกหมื่นแปดพันนับสองสามแสนหกหมื่นแปดพันบาทนะคะเจ็ดศูนย์
เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง
ออนไลน์สู้มาสู้ต่อตามราคาได้สามแสนเจ็ดหมื่นบาทสามแสนเจ็ดหมื่นบาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สามแสนเจ็ดหมื่นบาทนับสองสามแสนเจ็ดหมื่นสองพันราคาสู้สู้ต่อไหมคะกดต่อได้เลยตามราคาได้สามแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามแสนเจ็ดหมื่นสองพันนับหนึ่งเจ็ดสี่ราคาเปลี่ยนสู้ต่อไหมคะสามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับหนึ่งสามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับสองสามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหมายเลขสามศูนย์หกพันราคาสู้มาสู้ต่อตามราคาได้สามแสนเจ็ดหมื่นหกพันสามแสนเจ็ดหมื่นหกพันนับหนึ่ง
นับสอง นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง
สามแสนเจ็ดหมื่นหกพันนับสองสามแสนเจ็ดหมื่นหกพันหมายเลขสามศูนย์หนึ่งสองเจ็ด
นับสอง
แปดพันราคายังสู้อยู่สู้ต่อรีบกดได้นะลูกค้าค่ะสามแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสามแสนเจ็ดหมื่นแปดพันนับหนึ่งสามแสนเจ็ดหมื่นแปดพันนับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
แปดศูนย์ราคาสู้สามแสนแปดหมื่นบาทสามแสนแปดหมื่นบาทนับหนึ่งสามแสนแปดหมื่นบาทนับสองสามแสนแปดหมื่นหมายเลขสามศูนย์หนึ่งสองเจ็ดสู้ต่อกดได้ตามราคาได้สามแสนแปดหมื่นบาทออนไลน์เนิบ
นับหนึ่ง นับสอง
สามไปค่ะ
สามแสนแปดหมื่นที่หมายเลขสามศูนย์หนึ่งสองเจ็ด สามศูนย์หนึ่งสองเจ็ดประมูลหน้าสามแสนแปดหมื่นบาทขอบคุณค่ะ